ครับเดี๋ยวเราเข้าไปรีวิวที่ห้องพักของออรดารีสอร์ทกันนะครับ
เย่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 
ไปครับเดี๋ยวขออนุญาตเปลี่ยนมุมกล้องนะครับ ไปครับ
เย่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 
ไปครับเข้าไปในห้องกันอุ้ย
มีเป้เห็นรีวิวเป้
เข้าท่าว่ะ นี่ไงเนี่ยบานเฟียมที่เราว่าอยากทำในบ้าน
เออใช่เราอยากได้อย่างนี้
<laughs> แต่มันไม่ทำให้
บอก
<laughs> เนี่ยบานเฟียม
ถามเราเราอยากได้อย่างนี้แหละ
อันนี้ไม่ใช่บานเฟียมนี่บานเปิดธรรมดานะ นี่ไม่ใช่บานเฟียม
มันต้องล็อกดีๆล็อกไม่ได้นะเนี่ย
นั่นแหละ
ออก
ไปข้างบน
ไม่ล็อกล่างนี่เอาละ
โอเคครับก็พอทำ
ห้องน้ำเนี่ยจะล้างเท้า
เล็งมาหลายปีแล้วครับเพิ่งจะได้มีโอกาสมานี่ครับโซฟา
ว้าวห้องน้ำเก๋มาก
ไหน
มีเราแบบเนี้ย
ไอ้ไหนดูสิเข้าไปก่อน โอ้โหคลาสสิก
เทระเบิด
เทระเบิดเถิดเทิงโอเคครับ เฮ้ยมีข้างบนด้วยว่ะ โอ้มีข้างบนด้วยว่ะ เฮ้ย เอ้าโอ้ยที่นอนบานเลยนอนไง
ที่นอนกี่อัน
คือสี่ยันนั่นแหละ
แม่มีที่เลยด้วย
นี่ข้างบนชั้นบนครับออนดารีสอร์ท
ไปบ้านน้องเลย
ไป โอ้ยดีมากเลย ใช้ได้เลย
มันล็อกไม่ได้อ่ะพ่อ บ้านนี้มันล็อกไม่ได้
ในล็อกธรรมชาติอยู่ใกล้กัน ในบ้านของเรานะครับ